สวัสดีครับ พบกับ Superbike Podcast กันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้เราจะมาพูดถึง Yamaha TMAX 2022 กันนะครับ สำหรับเจ้า Yamaha TMAX นะครับ ก็ถือว่าเป็น sport scooter size big ที่ประสบความสำเร็จมากที่สุดในยุโรปตลอดช่วงเวลา 20 ปีที่ผ่านมา และล่าสุดนะครับ Yamaha ก็ได้ทำการเผยโฉม TMAX และ TMAX TechMAX 2022 ออกมาให้ได้ยลโฉมกันนะครับ โดยโฉมนี้จะมีการปรับปรุงในส่วนของดีไซน์ภายนอก ช่วงล่าง และมีการเพิ่มความทันสมัยให้มากยิ่งขึ้น แต่ในส่วนของเครื่องยนต์นะครับยังคงเป็นเครื่องยนต์บล็อกเดิมนะครับไม่ได้มีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงแต่อย่างใด เอาละครับ ตอนนี้เราก็มาพูดถึงส่วนที่เปลี่ยนแปลงกันไปดีกว่าครับ เรื่องแรกเลยนะครับก็จะเป็นเรื่องของดีไซน์นะครับที่มีความสปอร์ตมากขึ้น โดยในโมเดลใหม่นี้จะยังคงแนวคิดเดิมที่ทำให้โมเดลนี้เป็นรถที่ขายดีของทางค่ายนะครับ โดยยังคงส่วนผสมพิเศษระหว่างความแรงแบบสปอร์ตจากเครื่องยนต์ 2 สูบเรียง วางบนแชสซีที่แข็งแรงแต่น้ำหนักเบานะครับ และสุดท้ายคือความสวยงามที่ลงตัวในแบบของสปอร์ตสำหรับดีไซน์ด้านนอกนะครับจะมีดีไซน์ใหม่ที่ให้ความกระทัดรัดคล่องตัวและลื่นไหลมากยิ่งขึ้นนะครับ มีตัวรถด้านหน้าแบบสมมาตร รวมถึงท่ออากาศป้อนระบบ ID ที่ได้เหลี่ยมได้มุมดูโดดเด่น เข้าคู่กันกับไฟหน้าคู่แบบ LED ที่บางลง และมีไฟเลี้ยวอยู่ในตัว ช่วยให้รถมีกลิ่นอายในแบบของรถซูเปอร์สปอร์ตอย่างไรก็ตามนะครับ การออกแบบใหม่นี้ก็ยังไม่ละทิ้งความเป็น TMAX ไปนะครับ คนที่เห็นยังคงจดจำมันได้ในทันที โดยชิ้นส่วนภายนอกส่วนใหญ่จะปรับปรุงใหม่เพื่อใช้ในโมเดลนี้โดยเฉพาะ เพื่อให้เส้นสายลื่นไหลและดูสปอร์ตลงตัวมากยิ่งขึ้น นอกจากนี้ยังมีชิลบังลมหน้าใหม่ที่ออกแบบใหม่ให้มีขนาดกระทัดรัดไปในทางเดียวกันกับตัวรถ ช่วยให้ขับขี่ได้ดียิ่งขึ้น ตัวรถเองก็มีความเพรียวบางมากขึ้น ช่วยให้ผู้ขับขี่สามารถควบคุมรถได้ง่ายยิ่งขึ้น สุดท้ายไฟท้ายทรงตัวทีก็มีการปรับปรุงให้ดูคลีนดูสปอร์ตมากยิ่งขึ้น ด้านข้างตัวรถที่มีเส้นสายทรงบูมเมอแรงก็มีการปรับให้ดูกลมกลืนลงตัวกับตัวรถมากยิ่งขึ้น ประเด็นต่อมาเป็นเรื่องของความสะดวกสบายนะครับ สิ่งที่ถือเป็นอีกจุดเด่นหนึ่งเลยของโมเดลนี้ก็คือหน้าจอแสดงผลสี TFT ขนาดใหญ่ถึง 7 นิ้ว สามารถเชื่อมต่อเข้ากับสมาร์ทโฟนได้ ทั้งผ่านระบบบลูทูธ Wi-Fi หรือ USB ที่อยู่ในช่องเก็บของด้านหน้าที่กันน้ำได้ โดยหน้าจอนี้สามารถปรับรูปแบบการแสดงผลได้ 3 รูปแบบ ซึ่งแน่นอนว่ามีข้อมูลต่างๆ ครบถ้วน และเมื่อต่อกับสมาร์ทโฟนแล้วจะสามารถใช้จอยสติ๊กที่แฮนด์ด้านซ้ายเพื่อควบคุมการสั่งงานต่างๆ เช่น ฟังเพลงหรือรับสาย หรือจะอ่านข้อความก็ได้ แต่ต้องจอดก่อนนะ นอกจากนี้ยังมีระบบนำทางของการมินที่สามารถบอกเส้นทางแบบโค้งต่อโค้งได้ อย่างไรก็ดีอาจจะต้องเสียค่าใช้จ่ายเพิ่มเติม หรือว่าอาจจะไม่รองรับในบางประเทศ ประเด็นต่อมาที่ถือว่าค่อนข้างสำคัญก็คือท่านั่งปรับปรุงใหม่นะครับ ในส่วนของ Riding Position นั้นมีการปรับให้มีความสปอร์ตมากยิ่งขึ้น มีการออกแบบให้ผู้ขับขี่ต้องโน้มตัวไปด้านหน้ามากขึ้นเล็กน้อย จากการปรับเปลี่ยนดีไซน์ของแฮนด์บาร์ใหม่ที่ทำขึ้นจากอลูมิเนียมฟอร์แต่จะไม่ละทิ้งความสบาย โดยปรับให้มีเบาะนั่งและฟุตบอร์ดที่ยาวขึ้น เพื่อให้มีอิสระในการนั่งขับขี่มากขึ้น ซึ่งในจุดนี้จะช่วยให้ขับขี่และควบคุมรถได้ดียิ่งขึ้นอีกด้วย นอกจากนี้ยังมีพนักพิงคนขับที่สามารถปรับเดินหน้าหรือถอยหลังได้ 30 มิลลิเมตรซึ่งตรงจุดนี้จะช่วย support เวลาเร่งความเร็วรถ และช่วยให้สบายมากขึ้นเวลาเดินทางไกล และสำหรับคนซ้อนก็มีการปรับส่วนของพักเท้าให้ต่ำลงมาเล็กน้อย และยกช่วงสะโพกให้สูงขึ้นอีกเล็กน้อย ให้สามารถนั่งได้สบายมากยิ่งขึ้น ประเด็นต่อมาคือช่วงล่างมีการปรับปรุงใหม่นะครับสำหรับช่วงล่างนะครับ จุดเด่นก็คือล้อ Spin Force แบบ 10 ก้านน้ำหนักเบา ซึ่งเป็นล้อที่เกิดจากเทคโนโลยีใหม่ของทางค่าย ช่วยให้ผลิตล้อที่มีก้านล้อที่เล็กมากยิ่งขึ้น แต่ยังคงแข็งแรงอยู่ ซึ่งการที่ล้อน้ำหนักเบาจะช่วยให้ช่วงล่างตอบสนองได้ดียิ่งขึ้น ช่วยลดแรงเฉื่อยได้มากขึ้นทำให้ขับขี่ได้แบบสปอร์ตและบังคับเลี้ยวได้ง่ายมากยิ่งขึ้นสำหรับโช้คอัพเองก็มีการปรับปรุงใหม่เช่นกันนะครับ มีการใช้โช้คหน้าหัวกลับขนาด 41 มิลลิเมตรและโช้คหลังเดี่ยวพร้อมกระเดื่องซับแรง โดยมีการปรับปรุงให้ตัวรถมี feeling ที่กระชับคล่องตัวมากขึ้น จากการเพิ่มความหนืดโช้คอัพให้มากยิ่งขึ้นครับผม มาต่อกันที่ระบบอิเล็กทรอนิกส์ที่มีความทันสมัยมากยิ่งขึ้นนะครับ แม้ว่าจะไม่ได้ครบครันในแบบของพิกัดใหญ่ๆในรถตระกูลอื่นของทางค่าย แต่ก็ให้มาเพียงพอกับการใช้งานอย่างแน่นอน ไม่ว่าจะเป็นระบบคันเร่งไฟฟ้า โหมดการขับขี่ ระบบ traction control ระบบเบรก ABS ระบบไฟ LED ระบบ Smart Key และมีการดีไซน์สวิตช์ควบคุมใหม่ดูสวยงาม พร้อมกับมีไฟ backlight และระบบกันขโมยอีกด้วย นอกจากนี้ยังมีระบบฝาถังเปิดไฟฟ้า ต่อมาเป็นส่วนของเครื่องยนต์นะครับ แม้ว่าจะปรับเปลี่ยนในหลาย ๆ ส่วน แต่ในส่วนของเครื่องยนต์กลับยังคงเป็นเครื่องยนต์ 2 สูบเรียงระบายความร้อนด้วยน้ำขนาด 560 ซีซี ผ่านมาตรฐาน Euro 5 ที่ทรงพลัง ขับขี่ได้สนุกสไตล์สปอร์ตเหมือนกับบิ๊กไบค์มากกว่าจะเป็นสกูตเตอร์ทั่วไป และสำหรับในปีนี้นะครับ Yamaha TMAX 2022 นะครับ ก็จะมีความพิเศษด้วยการเปิดตัวสีเหลืองสดใสนะครับ เป็นสีพิเศษที่ตั้งใจจะทำมาเพื่อสื่อถึงโมเดลแรกที่โดดเด่นและทำให้ตลาดและวงการเปลี่ยนไปทำให้ได้รับรู้ถึงวิถีชีวิตและการขับขี่ในรูปแบบใหม่ในยุคนั้น นอกจากสีเหลืองที่เห็นอยู่นี้ก็จะยังมีสีน้ำเงิน Icon Blue และสีเทา Sword Grey อีกด้วยนะครับ และพิเศษยิ่งขึ้นสำหรับรุ่น TechMAX แน่นอนว่ามีพื้นฐานต่างๆ ร่วมกัน เพียงแต่จะเพิ่มความสุดอีกขั้นด้วยการเพิ่มลูกเล่นต่างๆ เข้ามา อาทิชิวหน้าปรับไฟฟ้า ระบบ Cruise Control ระบบอุ่นเบาะอุ่นมือ โช้คหลังที่ดีขึ้นอีกระดับ โดยสามารถปรับ preload ได้ และสวิตช์ควบคุมแบบมีไฟ backlight ปิดท้ายด้วยวัสดุพรีเมียมภายในตัวรถสำหรับรุ่น TechMAX นะครับ จะมีจำหน่าย 2 สีด้วยกันได้แก่สี Dark Petrol และสีเทา Power Grey อย่างไรก็ดีราคาน่าจะแพงขึ้นกว่าเดิมจากลูกเล่นที่มีมากขึ้น สาวกที่กำลังจดๆจ้องๆ อาจจะต้องเก็บตังค์เพิ่ม เพื่อรอรับตัวนี้ที่มาเร็วสุดๆ ก็น่าจะเป็นต้นปีหน้า หรืออาจจะช้ากว่านั้นก็เป็นได้ และสุดท้ายนี้ก็ขอขอบคุณท่านผู้ฟังที่เข้ามารับฟังกันนะครับ และก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง YouTube ของเรา รวมถึงเข้าไปติดตามช่องทางต่างๆของ SuperBike Thailand ได้ ไม่ว่าจะเป็นทางแฟนเพจ Twitter หรือว่า TikTok นะครับ หรือจะเป็นทางเว็บไซต์เองก็ดี สวัสดีครับ ขอบคุณครับ